สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้การคำนวณของเรานะคะทางเราขอแนะนำสูตรการคำนวณจับชุดสองตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณชุดสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเรามาดูกันนะคะว่าคู่ชุดสองตัวบนการคำนวณของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะแนวทางการคำนวณของเราในวันนี้ขอแนะนำการคำนวณจับชุดสองตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะเอาตำแหน่งของหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะคะท่านผู้ชมบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาตำแหน่งของหลักแสนนะคะบวกหลักหมื่นนะคะบวกหนึ่งบวกสองนะคะท่านผู้ชมการคำนวณของเรานี้นะคะจับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้เก้าชุดนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครขออภัยนะคะท่านผู้ชมไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ชุดข้างบนนะคะหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสาม สามบวกแปด สิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สามและชุดข้างล่างหลักแสนเลขเก้านะคะเก้าบวกเจ็ดนะคะสิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกอีกสองนะคะได้เก้าจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าหนึ่งเก้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามและชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขหกเลขเจ็ดและเลขเก้านะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกเก้าหนึ่งเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนข่าวตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะและชุดข้างล่างข่าวตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะท่านผู้ชมสองตัวบนออกมาแล้วหนึ่งเก้านะคะ จากลำดับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขห้า ห้าบวกเก้า สิบสี่ สิบสี่บวกแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ และชุดข้างล่างหลักแสนนะคะเลขสาม สามบวกเก้า สิบสองนะคะสิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกสองนะคะได้ห้าจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกสี่สอง สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสองเลขสามและเลขสี่และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองเลขสามและเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกหกสี่สองเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนข่าวตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะและชุดข้างล่างข่าวตัวเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วสี่สองนะคะ จะเรารับชมกันต่อนะคะชุดข้างบนหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดนะคะสิบห้า สิบห้าบวกห้านะคะยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองและชุดข้างล่างหลักแสนนะคะเลขหก หกบวกห้านะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองนะคะได้สี่จากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์หนึ่งสอง สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสองและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหนึ่งเลขสองและเลขสี่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนศูนย์หนึ่งสองเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วหนึ่งสองนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขสี่ สี่บวกเจ็ดนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าและชุดข้างล่างนะคะหลักแสนนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้านะคะได้หกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้าจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหนึ่งเก้าหก สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขแปดและเลขเก้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหกเลขเจ็ดและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกหนึ่งเก้าหกเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วเก้าหกนะคะ จากเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกสองนะคะได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองและชุดข้างล่างหลักแสนขออภัยนะคะท่านผู้ชมหลักแสนนะคะเลขสาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกสองนะคะได้เจ็ดจะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดศูนย์เจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสองและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสี่เลขห้าและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกแปดศูนย์เจ็ดเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์เจ็ดนี้คืองวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกศูนย์เจ็ดนะคะจะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไปว่ากันนะคะท่านผู้ชมการคำนวณของเรานี้เป็นสูตรใหม่นะคะ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะการสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชมจ้ะชุดข้างบนนะคะหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขสี่ สี่บวกเก้านะคะสิบสาม สิบสามบวกหกนะคะสิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะท่านผู้ชมเก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่งและชุดข้างล่างนะคะหลักแสนนะคะเลขสาม สามบวกหกนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองนะคะได้สองจากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรชุดสองตัวบนของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขหนึ่งและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขสองนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเรานี้จับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้เก้าชุดนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ได้นะคะเก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง ศูนย์ศูนย์ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมศูนย์เก้าก่อนนะคะศูนย์เก้านะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์และหนึ่งสองนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือศูนย์เก้านะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะ จ้ะ ยังไงก็สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะก็จับชุดทั้งหมดได้เก้าชุดตรงนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมจ้ะขอชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะจากแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้สูตรคำนวณจับชุดสองตัวบนของเรานะคะจับชุดได้แล้วนะคะท่านผู้ชมทั้งหมดเก้าชุดนะคะเก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองนะคะท่านผู้ชมทั้งหมดเก้าชุดนี้เรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะทั้งหมดเก้าชุดของเรานี้ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ